สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้เดินทางมาที่บ้านของแม่กายนะคะ มาให้กำลังใจแม่กาย
นำนะคะ ผลไม้นมเนาะค่ะ มาเยี่ยมนะคะ หลังจากที่รู้ว่าแม่กายเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ออกโรงพยาบาลมาเนาะค่ะ ก็บ่ได้มารบกวนนะคะ แม่กายเพิ่นพักผ่อนอยู่ในบ้าน กะพ่อโสเพิ่นมาเว้านำเนาะค่ะ กะแม่กาย
บ่ต้องห่วงดอก เราก็ตื่นขึ้นแน่แล้วล่ะ แต่ที่ว่าร่างกายเราอ่อนแอ
เราพักผ่อนก่อนนะพ่อเนาะ
แม่นครับ ร่างกายเราอ่อนแออยู่เดี๋ยวนี้ ก็บ่ทันอยากให้เรามานั่ง เรานั่ง เราก็นั่งบ่ได้คือเก่า เราวิน
แต่ว่า
ค่ะ
เรากินข้าวแล้วแม่นบ่พ่อ กินข้าวเที่ยงแล้วเนาะ
เราเป็นไอ้แคลเซียมเราต่ำ หมอก็ให้รักษาให้นั่นอยู่ ก็พ่อโสก็บ่ได้หลับได้นอนคือกันเฝ้าเราเบิดคืน
จ้ะ
จ้ะ ยังคือเบิ่งเฝ้าเราเบิดคืนแล้วฝัน พ่อโสฝันว่าเอาเราออกจากโรงพยาบาลมา มาฮอดบ้านโนนหนองบัว จักพ่อโสลงไปหยังก็บ่รู้จัก กลับคืนมาเขาลักแม่กายกับรถเอาไปออดว่าจักไปทางใด
ลักเอาแม่กาย
เออ ลักเราไป เราจักไปทางใด บัดนี้ก็เลยมาเบิ่งโทรศัพท์ว่าสิแจ้งอันเจ้าบ้านแม่นบ่ บัดนี้มาเห็นว่าเขาเอาเราไปถิ่มไปกลางป่าทางใดก็บ่รู้จัก มันด้วยความอ่อนเพลีย เว้าซื่อเถาะ
ค่ะ
พ่อโสบ่ได้นอน บ่ได้หลับได้นอนเนาะ สองคืน เฝ้าอยู่หั่น
อันนี้ฝันอยู่บ้านหรือว่าฝันอยู่โรงพยาบาล
ฝันอยู่โรงพยาบาล ฝันอยู่โรงพยาบาลว่ารถคันนี้ล่ะ คันใหญ่นี่ล่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยนั่นมา บัดวันนี้ยามมื้อเช้ามาอีก ยามมื้อเช้ามาอีก อันกำลังนอน นอน กำลังสิลุกอยู่ ประมาณกำลังสิตื่นแล้วล่ะ ฝันว่าอันนั้น ฝันว่าพ่อเฮฮากับอันไอ้รันวนีมาปลุกตาเช้าพะนะ เข้าไปปลุกอยู่ในห้อง
ค่ะ
มึงดู เป็นบ้าฝัน ฝันแล้ว แล้วบัดนี้ลุกขึ้นมา มานึ่งข้าว อันพอทันได้ว่าลุกออกห้องซ้ำ พ่อเฮฮาโทรมาพอดี
โทรมาอีหลี
แม่น
อ้าว ฝันเป็น
สายแรก
บ่ได้มา แต่ว่าโทรมา
สายแรกเลยล่ะ
โทรหลายเทื่ออยู่ บ่โทรบ่รับจักเทื่อ
บ่แม่น แต่ตอนตี 5 นี่แหม คือเท่าใด คือ 6 โมง คือตี 5 คือ 6 โมง ตอนอันแนวความเพลียเนาะ
ค่ะ
ฝันว่าเพิ่นไปเปิดประตู เพิ่นเลยว่าเป็นจั่งใดแม่กายพะนะ อันคือว่าบ่มีแฮงพะนะ เอ้า ป้าทุกคือมาหลาย คือมาแต่เช้าแท้ คือมาแต่อันนั้นแท้พะนะ
ฝันเป็นจริง
เออ ฝัน บัดนี้ลุกขึ้นมาวันแม่นอีหลี เอา คือบ่มีจักคน ลุกขึ้นมา ทันได้โดนนั่น ได้ยินแต่เสียงโทรศัพท์มา เอา <laughs> ปานนั้น ปานนั้นนั่นเนาะ ฝันจับใส่เนาะ ฝันก็ได้ ฝันว่ามาเนาะ ท่านโดนมา ตอนแรกตื่นขึ้นมาว่าแม่นเพิ่นมาอีหลี ว่าบ่มีจักคน ท่านโดนโทรศัพท์ก็ดัง
ค่ะ ก็แต่ว่าตอนนี้สุขภาพร่างกายของแม่กายเป็นจังได๋ก็พ่อ
ลาวก็ซื่นอยู่ดอก ลาวก็กำลังซื่นล่ะ เพราะว่าลาวก็กินหยังบ่ได้ ลาวกินได้แต่ไข่ ไข่เท่านั้น
หมอให้กินไข่บ่
แม่น ลาวเป็นค่าไตลาวสูง ค่าไตลาวเป็นไตขั้น 5 แล้วล่ะ แต่หมอเพิ่นเว้าเนาะ แต่ว่ามีโอกาสสิได้ คันบ่นั่นก็ คัน
ได้ฟอกบ่
คันฟอกก็ต้องปรึกษากันกับลูกกับเต้ากับ คันฟอกก็จักผู้ใดสิเบิ่งลาวเด้บัดนี้
แต่ตอนนี้ก็
ต่างคนต่าง
ดีขึ้นอยู่เนาะ
รักษาอยู่บ้านก็คือลูกคือหลานก็รักษานั่นล่ะ
ค่ะ
ไอ้หลานกินไข่ ไข่มื้อละ
ตามที่หมอแนะนำเนาะ
ตามที่หมอแนะนำล่ะ กินไข่ กินไข่แล้วก็กินจืด บ่ให้กินน้ำปลา บ่ให้กินพริกผงชูรส อิหยังบ่ได้กิน บ่ได้กิน
ค่ะ
คันรักษาได้ก็อยู่ได้โดน ไตมันก็สิกลับขึ้นมาดีคือเก่า
มื้อนี้แวะมาเยี่ยมเนาะค่ะ นี่เด้อจ้าพ่อ อันผลไม้บักส้มนมมาฝากมานี่พ่อกับแม่กายจ้า
ครับ
แอปเปิ้ลนมค่ะ ผัก
ครับ ขอบใจหลายๆ เด้อ อันที่เป็นห่วงที่นั่น
ก็มาอยู่มื้อหลังเลขออกก็มาอยู่เนาะพ่อเนาะ แต่ว่าตื่นเช้ามาแม่ลาวไปโรงพยาบาลแม่นบ่คะ
แต่ว่าคันแนวทางกันคือจั่งอัน ไอ้เป็นอัน เป็นเลขเป็นเบอร์เป็นหวยนี่ก็
บ่ทันได้แม่นบ่
บ่ทันได้ได้ ก็รอให้แม่กายเพิ่นฟื้นก่อน ก็คันได้ก็มีแต่นั่นล่ะที่เบอร์เพิ่นบอกว่าสิย้ายเบอร์ไปเตียงที่ 28 นั่นแหละ ก็ลองเบิ่ง
เบอร์ใดพ่อ เบอร์ใด
ถ้าไปบ่ได้เอาไปมาบ่ได้ไปดอก เตียงเบอร์ 28 แล้วก็อยู่ห้องพิเศษแล้วนั่นล่ะ
ห้องพิเศษมีห้องเบอร์ห้องบ่พ่อ
บ่
โอ้
เอ้า คือได้ยินว่าลาวละเมอเว้าซั่นพ่อ
ก็ลาวก็เมอหลุดปากที่ลาวบอกไป เพิ่นก็นั่นแหล้ว ก็เพิ่นก็ไปซื้ออัน เพิ่นก็ไปเอาอันตำลาวแล้วนั่นเด้
บ่ว่าก็บ่แน่เด้พ่อ ตัวใดจ้ะ
ตำลาวเพิ่นก็ให้มื้อนั้นเพิ่นให้ 190
ค่ะ
มันก็ออก 690 เนาะ แม่นบ่
ค่ะ
จ้ะ
ล่ะ บัดมื้อคืน มื้อวานนี่ก่อนลาวสิออก ลาวก็ว่าลาวฝันว่าจับกบน้อย ลาวก็ตีเขาเจ้า อันอิหยังล่ะ
ตัวใดพ่อ
449 บัดนี้มันก็ออกมื้อคืนอีก มันออกมื้อคืน 44 แม่นบ่
จ้า
ล่ะ มันออก 44 มื้อคืนนี่แหละ
แต่ว่าก็บ่แน่เด้ มันอาจจะไปฮอดไทยบ่พ่อ
ก็บ่ฮู้ แต่ว่าก็ฮู้ แต่ว่าแฮ่ง เพราะว่าแต่ว่าแฮงคันแม่นคือพ่อมั่นใจเลขตัวเก่า คันมันบ่ออกงวดนี้ งวดบ่ออกงวดว่างหัน มันจะออกงวดนี้ เพราะว่าคันงวดนี้เราได้ซื้อได้จับได้บาย งวดว่างหนึ่งเราจับลอตเตอรี่ให้เด้
ค่ะ
มันเลยบ่ออก เราจับลอตเตอรี่พ่อสี่ใบ
โอ้ พ่อโสนี่ยังเป็นห่วง 29
เออ ยังเป็นห่วงอยู่ แล้วก็กับอีก 36 เนาะ เราจับให้สามใบ
โอ้ ที่พ่อได้ว่าพ่อถืกลอตเตอรี่ 36 สามใบเนาะ แม่กายจับให้แม่นบ่ค่ะ
แม่น
แต่ว่าสำหรับแนวทางเบื้องต้นมื้อนี้พ่อว่าพ่อยังคิดนำ 29 อยู่
เออ
เพราะว่าเห็นว่า 36 มันก็มาออก
แม่นครับ งวดหนึ่งเนาะ แม่นครับ มันบ่หนีดอก แต่ว่า
ตาม 29 แม่นบ่เดี๋ยวนี้
คิดว่ามันบ่หนี 29 คันแม่นคือเขาบ่ยกอันนั้น ไอ้ตัวหมุนหนีนั่นอาจมันสิออก
เนาะ หลักหน่วยแหมพ่อ
แม่น
ยกไปเปลี่ยนเสยแหมตอนหมุนแหม
ยกก็ยกไปเบิดเนาะ นึกว่ามันสิเฮ็ดคือจังอัน นึกว่ามันสิเฮ็ดคือจังไอ้ตอนนั้น ไอ้งวดก่อน งวดก่อนยังว่าเอาหน่วยมาเรียงเรียงเรียงใหม่ เรียงแล้วเอาใส่ใหม่แล้วก็หมุนแม่นบ่
จ้า แม่น
อันนี้บ่หมุนเนาะ ยกไปเบิดแผงเนาะ โอ้ย ตาย ผู้ใดเขาก็สงสัยแต่ข้อนี้ล่ะ
เฮ็ดให้แต่เกิดข้อสงสัย
แม่น เออ
แต่ว่าเสื้อพ่อเบอร์งามๆ เนาะ 79
เนี่ย ตาดีแล้วพี่น้อง FC 79 เด้อ
แต่ว่าแค่นั้น อันโอปอเราสิสังเกตถ้าใส่เสื้อนี่แหละ แต่ว่าคันใส่ตัวใดนี่มันมักสิออก
ใส่ตัวใด
บางหันก็อีหยังอ่ะ <laughs> บางหันก็แม่นอันนั้น อีหยังก็สองอัน 827 บ่ ว่า 872 บ่
287
เออ บ่แม่น
เสื้อบ่
728
เบอร์เสื้อบ่
ที่ว่าเบอร์นั้นมันเบอร์นั้น 28 บ่
อันนี้ 79 บ่พ่อ มานี่
ก็บ่ฮู้
มันเลขหยังล่ะพี่น้อง
แต่ว่า 29 นะพ่อว่าต้องตาม
เออ
29 ละมาแน่นอนแล้วตอนนี้
พ่อโสนะคะท่านผู้ชม
แต่ว่าแม่หลุดปากเมื่อวานนี่ 449 ที่พ่อ
มื้อวานมันออกเลขรถคันนั้น รถคันว่า
เข้าแล้ว เข้าแล้วพี่น้อง
มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว เบอร์หยังเนาะบาดนี่
470 บ่
มีเบอร์
นี่พี่ทั้งนี้
พ่อโสที่ได้ 449 ว่ามันเพิ่นละเมอแม่นบ่ครับ เป็นในความฝันบ่ครับ
อันเพิ่นฝัน เพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นจับกบได้สองตัว
เพิ่นตีจากความฝัน
กบเพิ่นว่ากบนี่ กบมันเป็นสี่เพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นตีเป็นสี่
กบเป็นสี่
กบมีสี่ขาบ่
สี่ กบกับเก้า แล้วว่า แล้วก็ว่า 49
สองตัว
ไม่เป็น 449
ขนาดเราฝันเห็นอันนี้มันยังออกเนาะสองรอบสามรอบเห็นบ่
อันนี้คือเราฝันอยู่โรงพยาบาลนอนโรงพยาบาลเนาะพ่อเนาะ
เพื่อนบ้านแล้วว่าติ
แม่น
เออ แต่ว่าเฮาก็ยาวได้เด้พ่อโส
แม่นมันก็คือจังหวัดนั่นล่ะคือ994นั่นล่ะ
ค่ะ
มันก็ยังออกได้เนาะออก
แม่ เนาะ 994ยังออก
แม่น
449กับ29
แม่น
เอาไปเป็นแนวทางก่อนเนาะ
ครับว่าเป็นแนวทางการขันคือว่าขันเล่าอั่นบอกพ่อโสจังไดพ่อโสก็สิเว้าสู่ฟังดอกมื้อใหม่เพราะว่าเราก็บ่สะดวกนั่นแล้วก็คือว่า
จ้า จ้าให้เราพักผ่อนนั่นล่ะพ่อ
เดี๋ยวเราสิติดไข้ว่างหันเราติดไข้นี่คิดว่าเราสิติดไข้นำไทเฮานี่ล่ะผู้เพิ่นไข้มา
จ้า
เออนำไทเฮาที่เพิ่นไข้มา
มีบ่
บ่ทันมาอยู่บ่ทันเห็นหน้าอยู่
บ่เอาบ่แม่นเฮาแม่นบ่
เออ
ก็บ่เป็นหยังดอกพ่อเดี๋ยวก็
อันไทเฮาก็สะบับสะบอมคือกันที่ว่ากัน
เมื่อนี้มีตัวใดนะก็พ่อโสที่
พ่อโสฝากไว้เบื้องต้นเป็นตัวใดก็ครับ
เออเบื้องต้นว่า
ตัวใดพ่อ
มี92 82นั่นล่ะ82 92คือคิดว่ามันสิออกแต่ว่ามันเลขมันยังโตเก่าอยู่อะเพราะว่าบางหันมัน2 บางหันมัน287เนาะแม่นบ่หรือ872บางหันแล้วคิดว่ามันสิมา
ความ
แต่สามตัวนี่ผมคิดว่าสิเป็น
เลขอันนั้น
คำว่า892กับ
449นั่นเด้อีกตัวหนึงเลขแม่กาย
982
449
982บอก
แม่น
สามตัวน่ะ
แม่น
982
กับ449ไว้นำแน่
หรือ 892นี่ล่ะ
เพราะว่าเรา
449
เราหลุดปากเมื่อวานนี่
อย่าลืมเด้อ
892
คือว่าเป็นตัวนี้คันแม่นมันมาเนาะ
สามตัว
ยังสิมาอยู่
สิมาตัวนี้แหละเนาะ FC ให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อแม่กายเราก็บ่สบายเนาะ
ใครอยู่ดอกคันบ่
449
คันพ่อโสเว้าคือก็คือจังบ่สิบ่เต็มง่ายดอกเบิ่งส่งคันแม่กายเว้าเลยเขาแฮงอั้นบ่
อันนี้เฮาพอได้เนาะพ่อเนาะ
เออ
อันนี้ก็
แต่ว่า
ทำไมอันนี้พ่อโสเว้าว่าเต็ม
ก็รอแม่กาย
ต้องรอ
คือเก่า
รอว่าแม่กายสิเว้าอีหยังสู่ฟังเท่านั้นล่ะ
รอเลขหลุดปากเองเนาะ
เออ
ช่วงนี้เราไข่นำบ่ทันได้นอนฝันปานใดไข่บ่ทันได้มีสมาธิ
เออแล้วก็อยู่หั่นล่ะก็เปิด
จ้าเราพักผ่อนหรอกพ่อ
ออกมาข้างนอกบ่ได้ดอกมัน
บ่เป็นหยังดอก
ยันแล้ววูบอีก
แอดมินก็บ่ได้ว่าอยากให้เราออกมาดอกพ่อมาเยี่ยมให้กำลังใจเพิ่นเนาะ
เปิดแอร์ให้เบิดมื้อเบิดเว้นมื้อนี่ค่าแอร์นี่ยันบ่โทรอยู่
เป็นหยังว่าแต่มันสำบาย
เออดีอยู่มันก็ตอนนั้น ติดแอร์ติดหยังไว้มันก็หน้าร้อนคือว่าเนาะเดือนเมษาเนาะ
เดี๋ยวก็ค่อยเบิ่งตัวเลขให้ลงพิมพ์เพิ่นพิมพ์ก่อน
รอสักครู่พี่น้องนะคะ
นี่กล้องหลังกล้องหน้าเบล
เลขเบื้องต้นเนาะ ไม่หยังล่ะเบล
อัตโนมือเนาะ โอ้มันเป็นกล้องเสียงมันค่อย
ขอให้แม่กายหายเร็ว
โอปอก็จักเป็นจังไดโอปอก็หายแล้วไปบูฮูว่าที่เขาไปหาพ่ออยู่ในพุ่นหรือมันไปหาเท่ากันอยู่ในพุ่นน่ะคันแม่นไปเขาก็บ่ให้เข้าเพราะว่าหยังติคันบ่มีญาติอยู่ในหันเขาบ่ให้เข้าเลยเพราะว่า
มีญาติ
คนไข้หวัดใหญ่หลาย
จ้ะ
เลยหมุนเนาะ
แต่ขันน้ำมนต์นี่ต้องรออีกคือเก่ามาพ่อ
พอน้ำมนต์กับพุ่นละวันที่15 15
พระโจยกขึ้น
15ตอนเย็นคือเก่า
ค่ะ
ก็สิพุ่นละประมาณพอโทรกลับมาจากร้อยเอ็ดพุ่นละที่
เพราะว่าพ่อโสไปร้อยเอ็ดวันที่
แม่น
14
14
13 14บ่ค่ะ
แม่น
เห็นอยู่
คันผู้ใดสิไปม่วนนำก็ไป
เพราะว่าหมอลำจ้างไว้แล้วเนาะ
จ้างไว้แล้วจ้างหมอลำไว้30,000นี่ล่ะก็คือแนวทางก็คือว่าพ่อโสมั่นใจว่าเลขสองตัวนี้สิอยู่คือเก่า
มั่นใจบ่พ่อ
ว่างหันมันเป็นอัน872เนาะแต่บัดมันพ่อโสก็เลยกลับว่ากลับเป็นอันไอ้287บัดนี้มันก็เลยมาอีหลีแต่ว่าแฮ่งจักสิว่าจังใดเนาะผู้เพิ่นเล่นไปเพิ่นก็เล่นหลายแล้วบัดนี้ให้หลายเท่าใดแฮ่งจักว่าอันใดต่ออันใดตีกัน
หมุนมาได้เด้อพ่อโส
หมุนมาทางนี้นี่นะจ้า
ครับตรงๆจักเบิดนะ
นี่ครับ
ไปเป็นน้ำจิ้มเบื้องต้นไว้ก่อน
ตอนแรกว่าหาข้าวหาน้ำให้แม่กายกินแล้วว่าสิกินข้าวแล้วว่าสินอนพักผ่อนเนี่ยเด้เขาก็ไปเบิ่งๆวางๆเนี่ยมันบ่ใครไปนอนเมื่อคืน
พี่น้องคะเป็นกำลังใจให้กับแม่กายนะคะ แล้วก็พ่อโสนะคะ ก็ขอบคุณ FC นะคะที่ให้กำลังใจแม่กายนะคะ แล้วก็พ่อโสมาสำหรับตอนนี้นะคะ ก็ให้แม่กายพักผ่อนนะคะ ก็ตามตัวเลขนะคะที่พ่อโสให้มานะคะ มันน่าจะมาแล้วก็อย่าลืมตัวเลขที่แม่กายนะคะ บอกมาเนาะ449 นะคะ เป็นแนวทางไว้ก่อนนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ตอนสิมาเราเขียน
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ